สวัสดีพี่น้องที่รัก หลายครอบครัวอาจกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ไหนจะเรื่องสุขภาพร่างกายของตนเอง หรือของคนในครอบครัว ไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ต้องดูแลรับผิดชอบ และอื่นๆ ที่กำลังส่งผลกระทบกับสภาพจิตวิญญาณภายใน จนกระทั่งหลายคนมองข้ามความช่วยเหลือจากพระเจ้า ลืมไปเลยว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย พี่น้องที่รักในพระคัมภีร์มีหลายสถานการณ์ที่คนของพระเจ้าถ่อมใจลงอธิษฐาน ในเวลาวิกฤตในสถานการณ์ที่ร้ายๆดูเหมือนจะไม่มีทางออก แต่เมื่อมีการอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าหันใจมาแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าจริงๆ การช่วยกู้อย่างอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ซึ่งเชื่อว่าคริสเตียนบางคนก็คงเคยมีประสบการณ์มาบ้างแล้ว ไม่มากก็น้อย แต่ก็ดูเหมือนต้องมานับหนึ่งกันใหม่ทั้งๆที่น่าจะนับ 7 8 9 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 12 ข้อ 28 จงระวังที่จะเชื่อฟังถ้อยคำเหล่านี้ ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้ เพื่อท่านเองและลูกหลานของท่านจะจำเริญเป็นนิจเมื่อท่านกระทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 13 ถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ และระวังที่จะกระทำตาม พระเจ้าจะทรงกระทำให้ท่านเป็นหัว ไม่ใช่หาง กระทำให้ท่านสูงขึ้นทางเดียวไม่ใช่ต่ำลง พี่น้องที่รักกฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ หากเรารอบคอบกันจริงๆ ในการดำเนินชีวิตตามกฎหมายของพระเจ้าทุกๆอย่าง ก็จะเป็นไปตามนั้น เราเองและลูกหลานของเราจะจำเริญเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า เว้นเสียแต่ว่าการดำเนินชีวิตของเราเองในทุกๆวันนี้ เราเชื่อและปฏิบัติตามในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำกัน หรือไม่ก็เท่านั้น เพราะสำหรับพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเสมอ อะไรที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ก็จะเป็นไปตามพระดำรัสของพระองค์ ผมเองก็เชื่อเช่นนั้น ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 4 จงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย จึงขอหนุนใจพี่น้องที่รัก ตราบใดที่เรายอมรับว่าเราเป็นแขนงที่ต้องยึดติดอยู่กับเถา คือเป็นคริสเตียนที่ติดสนิทในพระเยซู ใช้เวลาอยู่กับการภาวนาพระคำของพระองค์ และนำมาปฏิบัติด้วยใจที่เชื่อฟังยำเกรง การเกิดผลดีการเกิดผลมากย่อมเกิดขึ้นแน่นอน เว้นเสียแต่ว่าเราเป็นแขนงที่กำลังดูเหมือนยึดติดกับแขนงด้วยกันเอง ซึ่งผิดไปจากน้ำพระทัยหรือพระประสงค์ของพระเจ้า ท้ายสุดจะจบลงตามที่พระองค์ได้ตรัสสั่งไว้นั่นแหละครับว่าถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย เป็นคริสเตียนมานานมาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แต่กลับไม่เกิดผล หรือเกิดผลก็เกิดน้อยมากจนผิดสังเกต พี่น้องที่รักขอให้ข้อคิดจากข้อพระคำในวันนี้หนุนใจเรา ขอให้เรากลับใจใหม่กลับมาเป็นแขนงที่ยึดติดอยู่กับเถาเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณ ฝากไว้ให้คิดตึกตรองกันสักวันนะครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านครับ